สวัสดีครับร้านอำนาจเครื่องมือเกษตรนะครับวันนี้ มาเสนอรถ ไถนั่งขับรถไถเล็กนะครับวันนี้ คูโบต้า เอเต้นะครับหรือเขาเรียกกันว่า เอ สิบห้า นะครับ นี่ครับคือสภาพโดยรวมก็เดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับ รถเพิ่งถึงไทยนะครับวันนี้ก็ได้ ทำการเช็คเบื้องต้นไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกจุดเลยนะครับพวกเพลาหน้าน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ แล้วก็พวกซีล บางจุดก็เปลี่ยนให้เลยนะครับ นี่ก็เป็นรถเดิมๆเลยสีเดิมนะครับ นี่สีเดิมญี่ปุ่นนะครับก็ทำการล้างขัดสีนะครับ ยางหน้าก็มีแตกร้าวๆบ้างนะครับก็ยังสามารถใช้ได้นะครับยางหลังก็ สวยนะครับยางหลังก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับรถก็ใช้งานมาค่อนข้างจะพอสมควรนะครับ อ่ะอันนี้เป็นคูโบต้านะครับเป็น เอ สิบห้า นะครับอันนี้ใช้งานมากี่ชั่วโมงเอ่ยนี่ใช้งานมาเจ็ดร้อยแปดสิบกว่าชั่วโมงเองนะครับอันนี้ ก็ระบบ ใช้งานได้ทุกอย่างเลยนะครับไฟเลี้ยวไฟหน้าแต่เตอดังหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับนี่คูโบต้าครับสวยๆเลย นี่ครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เบื้องต้นผมได้เหยียบคลัตช์ไปแล้วนะครับมีล็อกคลัตช์ไว้ ก็จะสตาร์ทได้เลยนะครับ อ๋อมันดึงดับนะดึงดับไว้นะครับไป เดี๋ยวมาดูระบบระบบไอนะครับว่าเครื่องมีไอหรือเปล่านะครับ เครื่องไม่ไอเลยนะครับ เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันครับ เครื่องดีครับคันนี้นี่เราเราก็ทำการเปลี่ยนกรองนะครับกรองโซล่านะครับเปลี่ยนให้นะครับไส้กรองเปลี่ยนกรองแก้วให้ครับแบตเตอรี่ใหม่ให้นะครับ คันนี้นะครับ เอเต้นะครับ ลูกค้าพยายามอย่าเปิดฝาหน้าขับนะครับ เพราะว่าเขาใช้ระบบดูดความร้อนออกมาด้านหน้านะครับหม้อน้ำจะอยู่ด้านหลังนะครับ เราจะดูด ใช้พัดลมเป่าออกมาด้านหน้าเครื่องนะครับ อ่ารุ่นนี้ พิเศษหน่อย นะครับระบบใช้ได้หมดนะครับมงไมค์ขึ้นทุกอย่างนะครับ อ่าอันนี้ระบบสูงต่ำนะครับของโรตารี่ครับ นี่ขึ้นได้ครับอ่าแล้วก็มีระบบเอียงนะครับนี่ปรับเอียงขึ้นได้นะครับ ระบบใช้งานได้ทุกอย่างเลยครับ โรตารี่สามเกียร์แล้วก็มี low high มี low high นะครับขับเคลื่อนสามสามเกียร์เดินหน้านะครับหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับ ก็มี low มี high ยกเลิก four wheel ได้นะครับ แล้วก็นี่ครับรถสภาพสวยๆจากญี่ปุ่นเลยครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ร้านนครปฐมนะครับร้านอยู่นครปฐมนะครับ อ่าสภาพนี้เลยนะครับ รถใช้งานได้สวยๆเลยครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า เก้านะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็กราบลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินโอเคครับผมใครสนใจก็ทักข้อความมาได้นะครับ inbox เข้ามาได้เลย โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ